ถ้าสมมติว่าเราไม่บำรุงหรือไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันก็ทำให้เวลาเราแต่งหน้ามันตกร่อง แล้วก็ทำให้พวกคอนซีลเลอร์มันไม่ติด
อันนี้ป่านใช้เองนะ
เนื้อมันเป็นแบบตึงๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราเอาคอนซีลเลอร์ต่อมันจะต้องเกาะอยู่กับผิวแน่นอนนะคะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป่านนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาใต้ตากัน เพราะว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เจอคอมเมนต์เยอะเหมือนกัน
เรื่องแบบว่าทำยังไงดีคะกบใต้ตายังไงมันตกร่องอยู่เลยใช้อะไรดีทำยังไงให้ใต้ตาเราดูแบบไม่หมองไม่คล้ำดีค่ะ
หรือว่ามีทริคอะไรไหมตอนลงยังไงเดี๋ยววันนี้มาแชร์ให้หมดเลยนะคะ รวมสารพัดปัญหาใต้ตาเลยนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมในคลิปนะคะ ถามก่อนว่าคุณการมีเรื่องปัญหาใต้ตาส่วนตัวหรือว่าไปเจอมามีอะไรที่แบบพีคๆบ้าง
ส่วนตัวก็แค่รู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนใต้ตาที่ค่อนข้างคล้ำนิดนึงในช่วงที่แบบว่านอนไม่พอหรืออะไรพวกเนี้ยใต้ตาก็จะเป็นคล้ำแต่ให้เจอปัญหาแบบว่าในงานที่เคยเจอก็คือจะเป็นประมาณว่าลูกค้าใต้ตาแห้งแล้วคล้ำหรือบางคนนอนไม่พอหรือเกิดการตบตีมาก่อนที่จะเกิดงานตาบวม
ตบตีตบตี
คือร้องไห้แล้วตามันบวมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเวลาที่แบบว่าเราแต่งหน้ามันก็จะมีปัญหา
อ๋อ โอเค
ซึ่งจริงๆมันต้องแก้จากจุดเริ่มต้นของมันก่อนนะก่อนที่เราจะแต่งหน้า
ของบันก็เคยเจอแต่ส่วนใหญ่อะที่เจอเยอะที่สุดอะปัญหาใต้ตาแห้งมาก
แห้งตกร่อง
แห้งบางคนอะแห้งจนผิวหนังใต้ตามันเงาเลยนะ
อ่า
เธอเคยเห็นคนที่แบบผิวแห้งจนเงาไหมแห้งจนผิวเงากับเงาด้วยความชุ่มชื้นมันต่างกันนะ
อืม
แห้งจนผิวเงาคือผิวมันแบบ ผิวมันเหมือนจะเหมือนเป็นความเป็นฟิล์มอะ
อ่านึกออก
แบบนั้นอะเวลาที่เรา ลงผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยติดเพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนบำรุงเลย
ใช่ เพราะว่าสิ่งที่ดีนะคะ ก่อนที่เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องตาเราต้องบำรุงให้ดีก่อน ถ้าบำรุงไม่ดีก็คือไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ
มันเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาอื่นตามมา
ใช่ เดี๋ยวมันก็คือต่อให้แต่งไงก็คือไม่ติดอยู่ดีเนาะ
จริงๆบอกมาตลอดทุกคลิปว่าถ้าอยากให้เครื่องสำอางติดผิวได้ดีผิวเราต้องมีความชุ่มชื้น
ใช่ผิวเราต้องมีความชุ่มชื้นมีความชุ่มฉ่ำก่อน
ใต้ตาก็เหมือนกันนะคะอันนี้ป่านใช้เองนะอันนี้คือ Covermark Moisture Rich Wrinkle Cream
อืม
คือฉันต้องบอกก่อนว่าฉันอายุมากขึ้นแต่ก่อนอะฉันก็จะใช้แบบผลิตภัณฑ์บำรุงใต้ตาที่แบบชุ่มชื้นเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ได้หวังอะไรมากแต่ว่าหลังๆฉันก็จะเริ่มหาผลิตภัณฑ์ใต้ตาที่เขาเรื่องช่วยเรื่องริ้วรอยด้วย
อ่า คือที่มีความชุ่มชื้นสูงใดๆแล้วก็ช่วยเรื่อง
แล้วก็ช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยเพราะว่าคือพอเราอายุมากขึ้นนะคะริ้วเล็กๆมันจะเกิด
รอยด้วย ใช่อย่างบริเวณใต้ตาอย่างนี้ใช่ไหมคะคือถ้าแบบว่าเราไม่เคยบำรุงเลยแล้วยิ่งอายุเราสูงขึ้นมีความเอจขึ้นเรื่อยๆนะคะใต้ตามันจะมีรอยใช่
เจ็บใจ ริ้วเล็ก ซึ่งริ้วเล็กจุดเนี้ยมันเป็นอุปสรรคนะสำหรับการลงคอนซีลเลอร์
ใช่ เพราะว่าบางทีอ่ะนอกจากมีริ้วแล้วอ่ะบางทีอย่างที่บอกไปคนผิวแห้งอ่ะมันแห้งมากด้วยและมีริ้วอีกก็คือ ถ้าสมมติว่าเราไม่บำรุงหรือไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันก็ทำให้เวลาเราแต่งหน้ามันตกร่องแล้วก็ทำให้พวกคอนซีลเลอร์มันไม่ติดใต้ตาหรือที่หลายๆคนถามว่าทำไมใต้ตามันดูแบบลงเท่าไหร่ก็ไม่กบไม่มิดสักทีคะอะไรพวกนี้นะคะ
เดี๋ยววันนี้จะลงให้ดูเลยจะได้สาธิตให้ทุกคนดูด้วยว่าแบบเฮ้ยฉันต้องลงยังไงอะไร
ได้
ลงข้างหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้ว
หอมมากเลย
วิธีนวดฉันไปเพิ่งไปเวิร์กช็อปสปามาเขามีวิธีนวด เขามีวิธีนวดสำหรับแบบใต้ตา
ใช้นิ้วนางปะคะ
นิ้วนางนิ้วชี้แล้วแต่ว่านิ้วนางก็จะเบาหน่อย
เอางี้ละกันส่วนมากใต้ตานะคะตามการศึกษาที่เคย research มานะคะเขาแนะนำให้ใช้นิ้วนางเพราะนิ้วนางมันเป็นแบบนิ้วที่แบบเหมาะสำหรับการใช้นวดใต้ตามากที่สุด
นิ้วนาง เหมือนน้ำหนักมันพอดี
ใช่น้ำหนักพอดี
มีจุดหนึ่งเวลาสมมติว่าเราจะลงใต้ตาเขาบอกว่าให้ดึงตรงนี้ตรงนี้มันเป็นต่อมอะไรสักอย่างเธอที่มันจะช่วยเรื่องกระตุ้นการไหลเวียนเลือด นึกออกปะคุณอย่างนี้แล้วคุณก็นี่คุณก็วนตั้งแต่หัวตาเนี่ย
เราก็กดอย่างเงี้ย
คุณวนเข้าไป ที่หางตา อย่างนี้ แล้วคุณก็มากระตุ้นตรงนี้นิดนึง
ลากไปถึงบริเวณหางตา
ขมับขมับบางคนลงแค่ใต้ตาไง
ใช่
แต่ว่า คือมันมีต่อมตรงนี้ค่ะที่จะทำให้กระตุ้นค่ะ
บางทีถ้านวดถูกจุดอ่ะมันทำให้ใต้ตาเราฟูขึ้นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ฉันรู้สึกนะว่าเวลาลงไปแค่หลังมือฉันรู้สึกว่ามันเคลือบผิวแล้วดูผิวมันดูอิ่มขึ้น
ใช่เดี๋ยวฉัน
และรู้สึกมันตึงๆขึ้นด้วย
บอกก่อนคือเขาอะความรู้สึกเขามันจะเหมือนเวลาลงใต้ตาแล้วอะมันจะมีความทิ้งเหมือนเป็นฟิล์มฟิล์มเบาๆไว้นิดนึงอะ
มีความเคลือบผิว
มีความเคลือบผิว ซึ่งที่ฉันอ่านมามันคือมันเขียนว่าเป็นแบบ stretch film อะไรสักอย่างเป็นเทคโนโลยีของเขาที่แบบว่า
ที่ช่วย
ก็คือฉันรู้สึกว่าจุดเนี้ยมันดีเพราะพอเราไปลงคอนซีลเลอร์ต่ออะมันช่วยยึดเกาะ
ใช่
ให้แบบว่า
นี่รู้สึกว่าแบบมันมีความแบบตึงๆนิดนึงอ่ะถ้าเวลาสมมติว่าแบบใครตาแห้งมากๆค่ะ
อืม
สมมติว่าบางคนใช่ป่ะลง eye cream อะไรไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตึงๆแบบเนี้ยเวลาต่อให้ลงอะไรไปมันก็จะรู้สึกแบบไม่เกาะกับผิวแล้วก็จะไม่อยู่แต่ฉันรู้สึกเลยว่าตัวเนี้ยอยู่
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็คือฉันใช้เช้าเย็นเลย
เอาจริงๆมันใช้เช้าเย็นได้เนาะไม่ต้องใช้แค่ก่อนแต่งหน้าก็ได้
ใช่ คือจะบอกว่าเราไม่ลงใต้ตาเลย เรามาใช้แค่ก่อนแต่งหน้า1 วันแล้วเราหวังผลว่าน้อง
มันจะดีขึ้นมันไม่นะคะ
จะดีทันที
ต้องบอกก่อนว่าคือมันใช้ก่อนแต่งหน้าได้แต่ถ้าใครต้องการแก้ไขปัญหากรุณาใช้เช้าเย็นเป็น skincare routine แต่ถ้าใครรู้สึกว่าปัญหามันแบบว่าเฮ้ยฉันหาครีมใต้ตาที่เอามาใช้ก่อนแต่งหน้า
เช้าเย็น อืม
คือจะบอกว่าอีตัว Covermark เนี้ยใช้ได้นะคะเป็นหนึ่งในทาง้เลือกที่
อ่า ใช้ได
เลิศมากพอรู้สึกกับตัวเองเลยว่าพอลองแล้วอ่ะเนื้อมันเป็นแบบตึงๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราเอาคอนซีลเลอร์ต่อมันจะต้องเกาะอยู่กับผิวแน่นอนนะคะสำหรับสิ่งที่แบบเรากำลังใช้อยู่นะวันนี้นะคะ
เออ อืม แล้วก็จะบอกว่าคือการใช้เช้าเย็นอ่ะข้อดีคือหนึ่งคือพอผิวเราชุ่มชื้นขึ้นใช่ไหมสองตัวนี้เขาช่วยเรื่องริ้วรอยไอ้พวกริ้วเล็กๆอะค่ะมันจะค่อยๆจางลงได้มันก็จะทำให้ปัญหาเรื่องการตกร่องอะของเราจะค่อยๆหายไปแต่ต้องบอกก่อนว่ามันใช้ระยะเวลานะทุกคนมันไม่ใช่แบบว่าปุ๊บปั๊บหายอันนั้นมหัศจรรย์ไป
ริ้วเล็กๆ ใช่ คือถ้าจะปุ๊บปั๊บก็คือต้องเป็นเข็มเนาะแต่ว่าถ้าแบบว่าเราใช้ครีมเราใช้เพื่อพยุงให้มันดูดีขึ้นนะคะ
ต้องไม่เข็ม เออ แล้วก็ตัวนี้เขามีส่วนผสมของเรตินอลอย่างอ่อนโยนนะคือเขาวิจัยมาแล้วของญี่ปุ่นว่าแบบอ่อนโยนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าส่วนตัวป่านเป็นคนแพ้ง่ายเราจะเป็นคนกลัวเหมือนกันกับการใช้แบบพวกเรตินอลอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยใช้แล้วไม่ได้รู้สึกว่าแสบตาระคายเคืองอะไรเลยคือก็ใช้ได้ปกติแล้วก็ริ้วรอยเล็กจางลงจริงอันนี้จริงๆก็เลยมาแนะนำทุกคนนะคะอ่ะพูดถึงบำรุงไปแล้วสอนวิธีลงครีมใต้ตาไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงการ
อ่า Retinol โอเค
กบรอยลงคอนซีลเลอร์ยังไงอะไรยังไงกันบ้างดีกว่าอ่ะคุณการมีคอนซีลเลอร์อะไรแนะนำบ้าง
กบรอยใดๆ ก่อนอื่นเลยนะบางทีอะสมมติว่าแบบใต้ตาเราดำมากใช่ไหมคะ
อืม
สิ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาก่อนที่เราจะไปลงคอนซีลเลอร์เนาะก็คือ corrector นะคะเอางี้ละกันสิ่งที่จะมาแนะนำในวันนี้เป็นสิ่งที่ใช้ง่ายและเป็นสีที่แบบใครใช้ก็รอดนะคะตัวนี้เป็นของ
อ่ะ
Tarte Shape Tape นะคะตัวนี้เป็นตัวที่ชื่อว่า Shape Tape Corrector สีที่การใช้คือสี Orange นะคะเป็นสีส้มที่เอาไว้กลบรอยคล้ำใต้ตา
อืม
ตัวนี้การใช้ลงก่อนคอนซีลเลอร์
อันเนี้ยมันเหมาะกับคนผิวเข้มแล้วก็เหมาะกับคนที่ใต้ตาคล้ำแบบคล้ำมากๆอ่ะคล้ำคล้ำม่วงอ่ะ
คำมากๆคำแบบ คำไม่ไหวแล้วแบบว่า
คล้ำไม่ไหวแล้ว
คำไม่ไหวแล้วร้องไห้มาโดนต่อยตามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้ก็จะไปช่วยหลังจากที่แบบว่าสมมติว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมเราลง
เออ
eye cream อะไรพวกนี้เสร็จปุ๊บ
อืม
เราลง primer เบาๆเรียบร้อยแล้วนะคะเอาบอกก่อนนะใครมีปัญหาใต้ตาเยอะนะคะให้เว้น
อืม
primer บางตัวไว้บริเวณใต้ตานิดนึงเนาะแล้วก็ใช้ไอตัวพวกเนี้ย corrector นะคะลงจาก ตรงนี้ได้เลยนะคะ
แต่ต้องลงน้อยๆนะทุกคนย้ำอีกที
ลงเบาๆนะคะ
ลงเบา
ลงเบาๆนะคะถ้าเป็น Tarte Shape Tape ตัวนี้นะเพราะว่าสีขาวชัดมากแบบ
ๆมาก
มาก มากจริงๆ
คือ แล้วก็บางคนเข้าใจผิดฉันเคยไปแต่งหน้าลูกค้าแล้วก็บอกว่าซื้อตามแล้วก็แบบทำไมมันส้มจังเขาเป็น corrector เข้าใจคำว่า correct กันไหม correct คือ
แก้ก่อน
แก้สี
เขาแก้ก่อนแล้วเราค่อยไปใช้คอนซีลเลอร์นะคะ
เออ ไม่ใช่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบหายคล้ำแล้วก็ไม่ใช้คอนซีลเลอร์ต่อมันจะส้มนะ
ใช่มันจะส้มหน้าก็คือจะเป็นส้มนะคะ
เออ อ่ะของป่านบ้างก็คือของ Tarte อะเขามีสีเข้มเนาะเรารู้สึกว่าอ่ะแล้วถ้าคนที่ผิวขาวหน่อยผิวอมชมพูหน่อยแล้วใต้ตาไม่ได้คล้ำมากขนาดนั้นแต่เราอยาก correct ใต้ตาเหมือนกันอันนี้มันมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะอันนี้ของ Huda Beauty
Huda Beauty ตัวนี้ก็มาแรงมากช่วงนี้
ดีเหมือนกันดีเหมือนกันของป่านที่ใช้อ่ะเรารู้สึกว่าแบบชอบสีนะคะก็คือ Pink Pomelo มันจะเป็น
เขามีสีเยอะมากนะ Huda Beauty ตัวเนี้ยเยอะฉ่ำเลยอะ
ใช่ใช่เขามีตั้งแต่สว่างเลยอะ
ยันไปถึงเข้มอะ
จนแบบเข้มอะ นี่มันจะเป็นสีแบบ Peach peach อะแล้ว
เออเป็นสีพีชที่ถูกต้อง
Huda Beauty อะเขามีแยก warm tone cool tone ให้เธอด้วยนะ
อ่า
จริงๆ อันนี้เป็นสี cool tone
อ่า
ถ้าสมมติว่าเราเจอคน warm tone อะเรามี Tarte อยู่แล้วเราก็จะใช้
อ่า
Tarte แต่ว่าพอเราเจอคน cool tone ที่ขาวมากๆอะเราก็จะขยับมาใช้
อืม
Huda
อ่า
เออซึ่งเนื้อเขาก็จะมีความแบบเกลี่ยง่ายบางเบา
นี่รู้สึกว่าเนื้อเขา แต่ว่าสีเขาอ่ะจะไม่ได้แน่นเท่าตัวนี้นะ
ใช่
ตัวนี้แน่นกว่า
ถ้าคล้ำมากก็ยัง Tarte อยู่ แต่ถ้าคล้ำไม่ได้เยอะแนะนำ Huda
อ่า
เวลาลงก็ป่านก็จะ correct คือใต้ตาป่านตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาเยอะ แต่ก็จะมีแค่ตรงนี้นิดนึง
อ่า
ฉันก็จะลงแค่จุดเนี้ย
ใช่จริงๆก็คือลงบริเวณเดียวกับคอนซีลเลอร์ล่ะ
ใช่แต่ว่าเราลงก่อนคอนซีลเลอร์
ก็คือลงไปใต้ตา ใช่ลงก่อนคอนซีลเลอร์
ใช้นิ้วได้เลยแต่ต้อง warm นะคะ
ใช่ warm ก่อนนะคะแล้วค่อยๆกดใช้นิ้วนางนะ
เอาแค่นี้พอทุกคน แล้วค่อยใช้คอนซีลเลอร์ตาม
อ่า
พูดถึง correct สีไปแล้ว ทีนี้เรามาคอนซีลเลอร์กันบ้างดีกว่า คอนซีลเลอร์ที่อยากให้เลือกสำหรับใต้ตานะ คือฉันรู้สึกว่ามันต้องเป็นคอนซีลเลอร์ที่ชุ่มชื้นนิดนึง
ใช่แล้วก็ช่วยทำให้ใต้ตามัน bright ขึ้น
อยากให้เลือกคอนซีลเลอร์ที่เป็นประเภทกลุ่มของจิ้มจุ่ม เป็นเนื้อน้ำ
จิ้มจุ่มใช่
มากกว่าใช้เป็น pot แต่เป็น pot ก็สามารถใช้ได้เดี๋ยวเราค่อยพูดกัน
ใช่
แต่ว่าเนื้อน้ำมันจะใช้ง่ายกว่าแล้วก็ safe กว่า อันนี้มีเหมือนกัน
ตัวนี้นะคะ Kosas นะคะบอกแล้วว่าตัวนี้เลิศจริงๆใครที่ยังไม่ได้ไปลองไปลองนะเพราะว่าตัวนี้กลบใต้ตาได้เลิศมากแล้วก็ช่วยทำให้ใต้ตาเราดู bright ขึ้นนะฮะ
มันชุ่มชื้นมาก
มันกลบสีใต้ตาได้ค่อนข้างดี
ใช่ ด้วยความชุ่มชื้นอ่ะ มันจะทำให้ระหว่างวันนะคะเขาไม่ตกร่อง
ใช่
คือเขามีความยืดหยุ่น มันจะทำให้ผิวใต้ตาเราไม่แห้ง
อ่า
ความแห้ง ความแบบความที่แห้งเกินอ่ะ อันนั้นนะคือปัญหาของการตกร่องอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
ก็วิธีลงก็คือทุกคนก็ warm ก่อนนะคะใช้นิ้วได้เลย ฉันก็จะลงทับเมื่อกี้
ใช่ก็คือลงบริเวณเดิมได้เลยค่ะที่เราลง corrector ไปแล้วค่อยๆ tap ไปได้เลยจริงๆบอกก่อนนะว่าการเลือกคอนซีลเลอร์สำหรับสีใต้ตาสามารถเลือกให้ขาวกว่าผิวได้1เฉดนะคะเพราะว่าช่วงบริเวณใต้ตาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เป็นจุดกระทบแสงนิดนึงเนาะมันสามารถทำให้ผิวเราดู
ก็เป็นเดิม ใช่ นี่
bright และก็ดูกระจ่างใสได้ถ้าเราเลือกให้มันสว่างกว่าผิวได้นะคะ
แต่จะให้ดูทุกคนก็คืออย่างที่บอกให้ดูกัน บางคนอะลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาแล้วเป็นเขาเรียกว่าตกร่องเป็นคราบ
ตกร่องเป็นคราบ
เธอแต่ว่าฉันไม่มีฉันให้ดูฉันจะบอกว่าหนึ่งมันเกิดจากการเตรียมผิวเมื่อกี้ด้วย
ใช่บำรุงให้ดีก่อนนะคะ
แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มันเข้ากับผิวใต้ตาเราด้วย
อ่าใช่
มันถึงจะได้อันนี้มันคือมันต้อง
ใต้ตาที่แบบตื่นจริง
มันต้องรวมกันทั้งหมดนะ you จะมาหวังแค่แบบคอนซีลเลอร์ช่วยอย่างเดียวไม่ได้ you ต้องบำรุงด้วยอันนี้คือบอกอีกทีจะให้ดูอีกที
ๆใช่ เพราะว่าบางทีอะค่ะถ้าสมมติว่าเราไม่บำรุงเลยอย่างที่การบอกไปมันจะแห้งเกินไปและพอมันแห้งเกินไปคอนซีลเลอร์บางตัวต่อให้มันชุ่มชื้นแต่พอมันเสร็จแล้วอะมันแห้งอะมันก็ตกร่องอยู่ดีอย่างน้อยถ้าสมมติว่าบำรุงใต้ตาให้มันชุ่มชื้นได้มากที่สุดนะคะแล้วเราตามด้วยคอนซีลเลอร์ที่เนื้อมันแห้งมันก็ยังสามารถจะคงอยู่กับเราได้นะอันนี้บอกเลยจริงๆ
โอ้ ทีนี้คุณการมีอีกตัวหนึ่งไหม
คือตัวเนี้ยค่ะจริงๆแล้วมันเป็น คล้ายๆกึ่งคอนซีลเลอร์กึ่ง corrector ละกัน
ขอดูหน่อย
ตัวนี้คือ NARS นะคะ
อ๋อฉันเคยเห็นนะแต่ฉันไม่เคยใช้
ตัวนี้มันคล้ายๆกับเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่มีความเป็น corrector อยู่ในตัว ตัวนี้ส่วนมากเขาจะเอาไว้แค่กลบใต้ตาอย่างเดียวสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากใช้
อ่า
corrector หรือใช้ corrector ไม่เป็นกลัวใช้แล้วรู้สึกว่ามันจะส้มเกินไป
อ่า
เขาก็จะซื้อแบบนี้ค่ะ ที่เป็นแบบ one stop service ก็คือเป็นทั้งกึ่งคอนซีลเลอร์กึ่ง corrector นะคะ
อันนี้มันเขาผสมมาแล้ว
ใช่ครับผสมมาแล้วสีเขามันก็จะออกเป็นแบบส้มๆเบาๆ แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบส้มเนี้ยเข้าใจ feel ปะเออแล้วก็มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นสี
เออเออ
neutral tone ที่แบบว่า
อืม
สำหรับใช้กลบสิวอะไรพวกเนี้ยนะคะ
มันแห้งไหม
ส่วนตัวตัวนี้ไม่แห้งถ้า warm นะคะ เวลาใช้เนาะตัวเนี้ยก็คือ
อ๋อ
warm หลังมือเห็นปะพอ warm ปุ๊บสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะเปียกขึ้น
อ่ะเอาวาง เออ อ๋อเออมันมีความฉ่ำๆอยู
เออมันเปียกมันฉ่ำ
่
มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบทาไปปื๊ดแล้วมันแห้งเลย แล้วตัวเนี้ยเวลาเอามา ถ้าสมมติว่าใครรีบๆนะคะ หรือแบบว่ารู้สึกว่าใต้ตาตัวเองไม่ได้คล้ำมาก แล้วอยากใช้ตัวเดียวให้มันเสร็จเลย ไม่อยากซื้อหลายตัว ไปลองซื้อ NARS ตัวนี้ได้นะคะ warm เขาก่อนหลังมืออย่างเงี้ยให้มันติดนิ้วบางๆ แล้วค่อยๆ tap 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 บริเวณใต้ตาได้เลย ใต้ตามันก็จะตื่นได้เลย แล้วก็กลบสีใต้ตาได้ดี อยากจะบอกว่าเขาผสมสีมาได้ดีแล้วกัน เพราะว่ามันกลบมาให้พอดีกับคนที่แบบว่าใต้ตาไม่ได้คล้ำมากแล้วต้องการแบบ bright ขึ้นมาในทำนองนั้นนะคะ
อืมตอนแรกอะเห็นมันเป็น pot อะนี่นึกว่าเนื้อจะแห้งแต่ว่าจริงๆเนื้อไม่แห้งเลยนะเนื้อแบบชุ่มชื้นมาก
เขาชื่อรุ่นว่า Light Reflecting Eye Brightener นะคะก็เป็นการที่ช่วยแบบใต้ตาจริงๆ
อืม
ที่เลือกตัวนี้มาแชร์เพราะว่าตัวนี้มันยังช่วยปกปิดได้ ก่อนหน้านี้มันมีอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ว่า <laughs> มันช่วยแค่กระจายแสงเดียวไม่ช่วยปกปิดอะไรเลยนะคะ
อืม อืมอืม
ก็เลยเชียร์ NARS มากกว่า เพราะว่าบางคนถ้าแบบว่าอยากจะใช้ง่ายๆ แค่แบบบำรุงใต้ตา แล้วก็ลงตัวนี้ก็คือจบเลยได้เลยนะคะ
อืม corrector แล้วคอนซีลเลอร์แล้วทั้งสองรูปแบบทีนี้มาถึงแป้งเสร็จใต้ตากันบ้างใต้ตาผิวใต้ตาเราอะเป็นจุดที่คนมักจะเลยแล้วมันมักจะแห้งที่สุด
ใช่
ดังนั้นถ้าเราไปใช้แป้งที่มันแห้งมากไปอีก
มันตกร่องได้
มันตกร่องหรือ
แล้วมันจะแห้งเกิน
มันเกินไป <laughs> เออใช่
มันก็คือจะไม่เหมาะกับการใช้ใต้ตานะคะ
ใช่ วันนี้ก็เลยเอาตัวมาแนะนำที่รู้สึกว่าหนึ่งช่วยเบลอใต้ตาให้แบบสว่างขึ้น่ได้ด้วยแล้วก็ไม่ได้แห้งจนเกินไปที่อยากแนะนำเป็น
ใช Shu Uemura นะคะ
ใช่เขาเอาแป้งที่เป็นแป้งกระปุกของเขาอะ
ใช่แป้งกระปุกก็คือตัวนี้คือ Washi Veil นะคะ แต่ว่ามาอัดเป็น
อืม
Press Powder ก็คือแป้งสีขาวที่เป็นสีขาว clear แบบนี้เลย บอกเลยว่าตัวนี้เซฟใต้ตาดีมาก จริงๆใช้ได้ทั้งหน้า
ใช้ทั้งหน้า
แต่มันใช้ใต้ตาได้นะคะ
มีทริคนิดนึงถ้าใครใต้ตาคล้ำมากใช้แปรงที่แปรงลงคอนซีลเลอร์อะ
คอนซีลเลอร์อยู่แล้ว
ซับได้เลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครได้ความบางเบาอะก็เอาแปรงแบบแปรงทั่วไปอย่างเงี้ยเซตได้
ทั่วไปอย่างเงี้ย พุ่มๆก็ได้อะไรก็ได้ที่แบบเหมาะสำหรับเซตอะ
อืม อย่างเงี้ยถ้าใครคล้ำมากนะก็คือ เนี่ยใช้แป้งคอนซีลเลอร์
คือเนื้อสัมผัสเขาเบา
เบามาก
ใช่แล้วเวลาเสร็จมันทำให้ทุกอย่างมันอยู่กับที่กับทางแล้วมันดูไม่หนาหนักจนเกินไปนะคะ
ปกปิดมากแต่ถ้าสมมติว่าอยากได้ความบางเบาหน่อยก็แค่แป้งพุ่มใหญ่มันก็จะบางเบากว่า
อย่างที่บอกไปนะคะอีแป้งตัวเนี้ยมันเป็นสีขาวเนาะเป็นสีเคลียร์เลยเวลาลงใต้ตาข้อดีคือมันทำให้ใต้ตาเราช่วย
อืม
bright ขึ้นนิดนึง
ใช่แล้วก็เบอร์รูขุมขน
ตัวนี้มันไม่แห้งจนเกินไปใต้ตาไม่ควรใช้แป้งที่มัน matte มากนะไม่งั้นมันตกร่องนะคะ
แล้วก็ไม่ควรใช้แป้งที่มันหนาเกินด้วยนะ
ใช่
อืมอันนี้แล้วของการมีอีกไหม
ของการขอข้ามไปใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นเลยละกันเพราะว่าถ้าหลายๆคนที่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยขี้เกียจเซ็ตแล้วก็หลายๆอย่างหรือบางคนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วพอมันแต่งหน้าเสร็จปุ๊บความใต้ตามันยังแบบลอยขึ้นมาอยู่นะคะดิฉันขอเสนอแป้งตัวเดิม
เออ ค้ำ เออ เออ อืม
จากบ้าน Covermark เหมือนเดิมนะคะ
คือเรารีวิวเขาบ่อยมากอันเนี้ย
ตัวนี้คือแบบกันตายยาสามัญประจำบ้านนะคะ Covermark ตัวนี้
อืม
Silky Fit นะคะรีวิวบ่อยมากการใช้ไปเลิกนับตลับไปแล้วนะคะข้อดีคือเนื้อสัมผัสเขาเบาบางเวลาใช้สมมติว่าใครรีบๆมาใช่ไหมแบบว่าลงบำรุงเสร็จแล้วลง
มาก
corrector เสร็จแล้วอยากจะรีบออกจากบ้านเลยบางคนก็จะใช้แค่แป้งผสมรองพื้นซึ่งอีตัวนี้ใช้ได้นะคือการจะใช้แป้งพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมเคาะนะคะแล้วก็ลงบริเวณใต้ตาได้มันจะทำให้
อืม อืม เออ มันก็จะช่วย
ไบรท์เลยแล้วก็เสร็จทุกอย่างให้อยู่ไปที่กระถางได้
คือแป้งเขามันมีเบอร์ที่เป็นสีแบบเหมือนอมชมพูส้มสีพีชพีชนิดนึงอ่ะ
ใช่ ใช่การใช้อยู่คือเบอร์ SP 10 กับ 20
อืม
ในพวก SP พวกนี้จะมีความเป็นพีชนิดนึง
อืม
เวลาใช้มันทำให้ใต้ตามันดู bright ขึ้นนะคะ
อืม
ส่วนตัวเนี้ยถ้าใครแต่งหน้าเสร็จแล้วอย่างที่บอกไปแล้วใต้ตามยังลอยขึ้นมาอยู่ก็คือ tap แป้งเขาเบาๆแล้วก็ตบตบตบบริเวณใต้ตาเขาช่วยทั้งปกปิดแล้วก็ช่วยเบลอในสิ่งที่แบบเราไม่ต้องการได้ด้วยนะคะ
อืม อืม แล้วก็จะบอกทริคอีกนิดนึงบางคนบอกว่าเอ้ยไม่แน่ใจวิธีลงแป้งตัวเนี้ยส่วนตัวนะป่านรู้สึกว่าใช้กับแปรงง่ายสุด
ใช่
แต่ถ้าใครจะใช้กับฟองน้ำกับพัฟที่เขาให้มา แนะนำด้วยความที่เขาเป็น full coverage ค่ะเขาสามารถปกปิดได้ด้วย
ใช่
ฉันจะไม่แนะนำให้ยูป้ายแล้วยูไปปาดบนผิวมันเยอะเกิน
มันเยอะมากนะ
ถ้ายูจะใช้กับพัฟนะ
คือต้องบอกก่อนที่มันเราอ่ะบอกว่ามันเบาสบายจริงเพราะการใช้กับแปรงนะคะแต่ถ้าใช้กับพับเมื่อไหร่เนื้อสัมผัสเขาจะหนักมากขึ้นมาทันที
แปรง เพราะฉะนั้นแนะนำก่อน
วอร์มเกลี่ยเขาก่อนนะคะก่อนที่จะใช้
วอร์ วนบนหลังมืออยู่ก่อนแล้วอยู่ค่อยกด อันเนี้ยมันจะได้การปกปิด
ใช่
ถ้าอยู่ไปปาดแบบปาดเนื้อแล้วปาดตั้งแต่แรกอะค่ะบางคนถ้าแบบผิวแห้งมากๆบางทีมันอาจจะแบบเหมือน
ตกลงได้
วอร์มก่อนนะแล้วก็นี่คือเนี่ยเห็นไหมหน้าฉันกริบมาก
ค่อยๆแทบเอา บอกเลยว่าตัวนี้มันช่วยเรื่องแบบว่าทำให้ผิวมันดู bright ขึ้นได้เยอะจริงๆอันนี้เชียร์มากนะคะคือตัวเนี้ยใช้เซ็ตใต้ตาได้แล้วก็ใช้ทาทั่วหน้าได้เลยนะคะเป็นยาสามัญประจำบ้านแล้วกันใครไม่มีก็ไปซื้อนะคะเพราะว่ามีคน
เออ อ่ะ อืม
มาพูดต่อเสมอว่าไปซื้อใช้ตามแล้วมันดีมาก มันดีมากจริงๆอยากให้ไปซื้อนะคะ
ใช่ใช่ใช่
Covermark Silky Fit นะ ตลับสีชมพูอมทองนะคะ ไปซื้อ
ฉันจะบอกว่า Covermark อะเราใช้ของเขาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
คือ Covermark อะไม่เป็นแบรนด์ที่มีหลาย
ของดีเยอะมาก
range ราคาแล้วก็ของดีเยอะนะ
ใช่ของเล่นเขาเยอะฉ่ำมาก
เธอเปิดใจเธอเปิดใจอยากให้เธอลอง
หลายๆคนไม่เคยเข้าไปลองเพราะคิดว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรดูมีอายุแต่จริงๆอ่ะของเขาทำออกมาดีมากนะ
ดีมาก เลิศมาก
คือใช้เป็นคือผิวสวยบอกเลยฉ่ำ
ต่อไปแล้วกันจริงๆไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้
อ่า
ใช้อันอื่นก็ได้แต่ว่ามันจะเป็นเสริมทริคให้แล้วกันก็คือ
เป็นลักษณะสีประมาณนี้
ใช่คือฉันเคยเจอคนที่เนื่องจากมีถุงใต้ตาเยอะ
อืม
แล้วมันเป็นเงาคือบางคนอะใต้ตาลึกแล้วเป็นเงาบางคนมีถุงใต้ตาบวมขึ้นมาแล้วข้างใต้ถุงใต้ตาก็เป็นเงาอย่างเงี้ย
มันจะเป็นบวมๆขึ้นมา เนี่ยมันจะเป็นบวมขึ้นมาอย่างเงี้ย
ซึ่งเงาอ่ะมันแก้ยากมากเพราะต่อให้เราไป correct สียังไงต่อให้เราไปลงคอนซีลเลอร์ยังไงอะเวลาเราเจอแสงไฟอะค่ะมันก็ยังเกิดเงาอยู่เพราะฉะนั้น
ใช่ไหมครับไม่แบบ
เวลาที่เราจะทำให้เงามันดูเบลอได้มากที่สุดคือการเหมือนหลอกสายตาและแก้สี
แก้สี
ปั่นเลยแนะนำใช้ใครที่มี Eye Shadow Palette สี matte อยู่ที่บ้านแล้วเป็นสีประมาณนี้ปั่นแนะนำ2โทนนี้นะแล้วแต่ผิวนะผิวเข้มหน่อยอาจจะเป็นอันนี้ผิวขาวหน่อยจะเป็นอันนี้นะคะอันนี้คือ palette ของ Makeup by Mario นะคะ Master Matte เป็น Original นะเขามีสองสีนะเอา
ใช่มีสองสี
Original นะสามารถใช้อันเนี้ยเซตหลังจากเซตแป้งอีกทีนึงเพื่อ
อืม เหมือน feel เขาเรียกว่าอะไรอะลงปัดแก้มแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีแทน
ใช่แต่จุดเนี้ยป่านจะไม่ได้ลงทั้งตานะสมมุติว่าเรามีแบบรอยคล้ำตรงนี้แล้วกันเป็นเงาตรงนี้
อืม อ่าช่วงเป็นจุด
ป่านก็มีเหมือนกันเงาตรงนี้ที่มันเกิดจากแสงที่แสงและเงาทางตามธรรมชาติอะ
ๆเออเป็น ใช่ที่มันแบบมันตกกระทบลงมา
ผสมอย่างนี้ฉันก็จะ
ค่อยๆลงได้
กด เธอเห็นไหมมันหาย
เออใต้ตามมันก็จะดูแบบไม่มีความแบบเป็นเงาตรงนั้นขึ้นมาเยอะ
แต่ให้เซตแป้งก่อนนะย้ำอีกที
เซ็นแป้งก่อนนะเพราะว่าเขาเป็นแค่สีนะคะถ้าใครจะใช้วิธีนี้หรือต้องการเอาสีมาแก้เนี่ยคือกรุณาเสร็จให้เรียบร้อยแล้วค่อยแต่งสีเพิ่มเข้าไป
เซตแป้งก่อน เห็นไหม เห็นไหมอันนี้ที่ยังไม่ทำมีเงาอยู่
อ่า
ตึ๊บตึ๊บแล้วก็
มันจะมีความแบบว่าเบลอไป
ใช่คือมันเหมือนการเอาสีส้มๆสีแบบสีพีชพีชไปแก้เงาสีเงานั่นแหละ
อ่า
แล้วก็ตัวเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นเนื้อแมตต์
อืม
มันเลยทำให้เงามันหายไปเพราะเงามันจะเกิดจากความอะไรความเรเดียนความเล่นแสงถ้าเราแบบว่าใต้ตาเรายังมีความเงาความวาวความเล่นแสงอยู่อ่ะมันก็จะทำให้เงามันยิ่งชัดเพราะฉะนั้นเราต้องไปทำให้มันแมตต์ก่อน
อ่าใช่ อ่าใช่ อ่าถูกต้อง ใช่ตัวนี้มันจะทำให้ตาเราดู smooth ขึ้นนะคะ
อ่ะหาย
ตามมันก็จะดูโปร่งขึ้นแล้วก็จะดูแบบเคลียร์กว่าเก่า
ประมาณนี้ค่ะอ่ะก็หมดแล้วสำหรับปัญหาใต้ตาแล้วก็สอนวิธีลงไปด้วย
มันหอมมากเลย
คุณจะมาดม eye cream ทำไม
มันหอมจริงๆนะ
ก็คืออ่ะสรุปแล้วกันว่าหลักๆเลยคือถ้าอยากจะแก้ปัญหาใต้ตาให้มันดีจริงๆเริ่มจากบำรุงก่อนอย่างน้อยถ้ามันแก้อะไรไม่ได้ให้มันชุ่มชื้นก่อน
ใช่ จริงๆอ่ะคือพูดตามตรงยังไงก็ต้องบำรุงใต้ตาพูดเลยขอร้อง
ใช่ขอร้อง
คือมันไม่ได้แพงไม่ได้เหนือบากกว่าแรงดังนั้นเนี่ยไปซื้อใช้ลงใต้ตาแล้วมันจะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้น smooth ขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้นมันช่วยลดปัญหาหลายๆอย่างที่ทุกคนประสบปัญหาแน่นอนจริงๆขอร้องเลยละกัน
คือคลิปเนี้ยสอนละเอียดมาก
บำรุงก่อน ใช่
ตั้งแต่ฉันทาให้ดูเลยอ่ะก็คืออย่างเน้นจริงๆว่าบำรุงบำรุงเถอะบำรุงเถอะนะคะ
คือมันไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ยไปซื้อแค่คอนซีลเลอร์มาปุ๊บป้ายเสร็จไม่ได้ไม่ช่วยเพราะทุกอย่างของผิวเราค่ะต้องบอกก่อนว่าถ้าเราปูพื้นผิวมาดีเราทำอะไรต่อมันก็ง่ายนะคะ
บำรุงแล้วคอนซีลเลอร์ก็เลือกให้เข้ากับสภาพผิวเนาะแล้วก็
ใช่
ถ้าเลือกตัวที่มีความชุ่มชื้นได้ก็จะดี
เพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบว่ามันแก้ค่อนข้างยากที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าจะแก้ให้ดีก็ต้องค่อยๆทำอย่างที่สอนไปในวันนี้นะคะผลลัพธ์มันก็จะออกมาฉ่ำวาวสมใจที่ทุกคนต้องการแน่นอนค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของสีเนาะที่อยากให้เลือกกันนิดนึงก็อย่าลืม correct สีถ้าใครมีปัญหาเรื่องรอยคล้ำนะคะก็เอาทริคการ correct สีต่างๆไม่ว่าจะเป็น corrector ต่างๆหรือว่า ทริค eyeshadow หรือแป้งอะไรเงี้ย
สีหรือถ้าใครขี้เกียจมากก็ไปซื้อแบบพวกที่เป็นแบบว่า multi use หรือว่าที่เป็นแบบว่า one stop service แบบพวกเนี้ยที่เป็นแบบ eye brightener ค่ะมันก็จะใช้แค่ตัวเดียวจบได้เลยนะคะ
ก็มาแชร์แบบเรียกว่าหลากหลายเทคนิคมากๆนะคะก็หวังว่าใครที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาอยู่ดูคลิปนี้น่าจะ
ช่วยได้นะ
ช่วยได้หรือว่าแก้ปัญหาได้ดีขึ้น
ใดๆสุดท้ายบำรุงก่อนขอร้อง
ย้ำอีกที
ย้ำอีกทีคือใต้ตามัน sensitive มากคือเข้าใจ
ย้ำเก่งมาก
feel ปะถ้าแกไม่บำรุงเลยคือมันไม่ได้ช่วยเลยเลยเว้ย
โอเควันนี้ป่านกับการไปก่อนนะคะ
ไปกันนะคะสวัสดีค่ะ
กดไลค์กด Subscribe กด Follow กดกระดิ่ง
ทุกอย่างนะคะ
สวัสดี